พึงชนะความชั่วด้วยความดีพึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ พึงชนะความตระหนี่ด้วยการให้พึงชนะ ความหลอกลวงโกหกมดเท็จด้วยความจริง นางนี้ได้ฟังเทศเกิดความเลื่อมใสบรรลุธรรมเป็นโสดาบันสิริมาโสเภณีคนนี้ หลังจากนั้นเธอก็ขาดพระรัตนตรัยไม่ได้โสเภณีก็ต้องทำบุญเลี้ยงพระทุกวัน แต่อายุเธอน้อยถ้าเป็นทุกวันนี้อาจจะเรียกว่าเป็นโรคเอดส์ตายก็ได้เออมากชู้หลายผัว ในนั้นบอกว่าเธอไข้ขึ้นอย่างแรง ขนาดว่ามาใส่บาตรพระไม่ได้ ให้สาวใช้เอาของมาตั้งไว้ พอพระมาก็ให้สาวใช้เนี่ยเอาใส่บาตรให้แล้วให้ สาวใช้ประคองมาพอได้กราบ พระองค์สุดท้ายที่เห็นเธอไข้นี่ ดูแล้วมันงาม กลับไปนอนไม่หลับ ข้าวก็ไม่กิน เอาข้าวเขาแล้วจะเอาตัวเขา ไปนอนผ้าจีวรคลุมโปง บาตรเน่าบูดอาหารอยู่นั้นเธอเขาไม่กิน คิดถึงแต่เจ้าของข้าวที่เอาใส่ในบาตรแม้ขนาดเธอป่วยไข้เธอยังสวยยังงามอย่างนี้ถ้าอยู่ดีมีสุขจะขนาดไหน อาหารบูดอยู่สามวันท่านไม่ลุกไปกินไข้ใจแทนที่จะภาวนาว่าพุทโธมันกลายเป็นสิริมา หายใจเป็นสิริมาสิริมาสิริมา แต่หารู้ไหมว่าในคืนนั้น เธอตาย สิริมานี่ตายแล้ว แต่ที่เธอตายนั้นเธอเข้าถึงธรรมโสดาบันแล้ว เสร็จแล้วประกาศ เวลาพระพุทธเจ้าพระสงฆ์มาฉันที่บ้าน ของ อุตรานี่ เทพพระธิดาสิริมาซึ่งอยู่สวรรค์ชั้นดุสิต ลงมากราบ เพราะเคยมาเฝ้า ได้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าถามว่าเทพธิดาเธอเป็นใครมาจากไหนหม่อมฉันชื่อสิริมา หม่อมฉันมาที่นี่เพื่อนมัสการ พระสงฆ์หมู่ใหญ่ สถานที่อันมีธรรมอันไพบูลย์ มานอบน้อมนมัสการพระสงฆ์หมู่ใหญ่อันเป็นที่น่าเจริญใจแล้วก็กลับไปมาอย่างนี้ทุกวัน